นะครับเสียมาเกาะติดอาชีพที่น่าสนใจนะครับคืออาชีพการ ขายแบตเตอรี่นะครับเมื่อนี้ มาเกาะติดขายไฟ นะครับร้านราศีแบตเตอรี่ นะครับอยู่ที่ข้างปั๊มน้ำมันปตท.นะครับอำเภอราศีสไลย นะครับ ทางด้านทิศเหนือปั๊มน้ำมันปตท.นะครับว่า คนขายแบตเตอรี่นะครับในการประกอบอาชีพตรงนี้นะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจตรงไหน นะครับเดี๋ยวจะ สัมภาษณ์นะครับดูนะครับการบริหารจัดการร้านแบตเตอรี่ ครับในมื้อนี้ นะครับต่อไปก็คงจะ ขอสัมภาษณ์นะครับผู้บริหาร ของร้านราศีแบตเตอรี่ครับผม ตอนนี้นะครับก็ถ่ายบรรยากาศถ่าย องค์ประกอบของร้านนะครับแล้วก็สิไปสัมภาษณ์ผู้บริหารร้านราศีแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่อำเภอราศีสไลย นะครับ สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ครับนิดหน่อยนะครับว่า ร้านราศีแบตเฮานะครับที่ เปิดร้านอยู่นี่นะครับให้บริการลูกค้าแนวไหนแน่เนาะครับ
อ๋อที่นี่นะครับ ในส่วนของลูกค้า บริการทั่วไปนะครับเราก็เน้นในการออกนอกสถานที่ ซึ่งรถทมนี่ผู้หญิงใส่ร้ายโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ รถพังยังไงได้โทรมาไปเปลี่ยนให้ทันทีนะครับราศีแบตเตอรี่บริการ
ครับ
ทั้งนอกและในสถานที่นะครับ
ครับแสดงว่าออกพื้นที่ก็ออก
ออกครับ
ผู้ใดโทรมาไปนะครับ
ใครโทรมาไปหมด
ในส่วนแบตของเฮานี่มีหลากหลายบ่ครับมีหลายยี่ห้อบ่คือจังไดคือเฉพาะรุ่น
ทุกรุ่นครับมีทุกยี่ห้อครับทุกยี่ห้อมีรุ่นทุกยี่ห้อ
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าต้องการราคาถูกราคาแพง
ครับ
แล้วแต่ยี่ห้อ
มี
แล้วแต่แอม
ครับ แบตมือสองก็มีแม่นบ่
มือสองก็มีครับ
ครับผม
แต่มือสองคือเฮา ผ่านการฟื้นฟูยังขายนะครับ
ครับ
แต่มือสองกันในราคาถูกราคาประหยัดสำหรับผู้ที่ต้นทุนต่ำต้องการ
ครับ
save นะครับตัวนี้ก็รับประกัน
ครับ
แบตมือสองรับประกัน6 เดือนนะครับรับประกันการใช้งาน6 เดือน
ครับผม
ครับราคา
นี่คือการให้บริการนะครับนี่คือผู้บริหารของ ร้านราศีแบตนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อได้ยังไงเนาะครับนี่
ติดต่อเลยนะครับ 0844750389 นะครับหรือทั้งไลน์ทั้งเฟซนะครับไพโรจน์ราศีแบตเตอรี่
ครับ ไพโรจน์ราศีแบตเตอรี่ที่สถานที่ตั้งจากมาลานอยู่ไสเนาะครับนี่
ปตท.ราศีเลยครับติดปตท.ราศีเลย
ทางด้านทิศเหนือของปตท.ราศีสไล
ติดปตท.เลยครับติดปั๊มปตท.
ติดเลยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ให้มาเนาะครับเนาะ
เลยนะครับ สาขา2กับที่ดอนมะเกลือ
ดอนมะเกลือ ครับ
สาขา2ที่ดอนมะเกลือนะครับ
ได้ยินข่าวว่ามีกิจการอื่นอยู่เลยเนาะจะค่อยเมืองกัน
ครับ
นะครับเอาเมืองเรื่อง ร้านแบตก่อนเนาะ
ครับครับฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วย
ครับผมครับผม ฝากติดตามมันนะครับราศีแบตเตอรี่นะครับเพื่อราศีสไลด์ครับผมของร้านราศีแบตเตอรี่นะครับผู้ใดสนใจนะครับติดต่อ
นั่นก็คือการบริการ
ดังหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็สถานที่ตั้งนะครับมี2สาขานะครับสาขาหนึ่งก็คืออยู่ราศีสไลด์ข้าง
เดี๋ยวใกล้จะมาจะทำไป
ปตทนะครับสาขา2ก็อยู่ที่บ้านดอนมะเกลือตำบลไผ่นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ แบตเสียไฟหมดนะครับรถสตาร์ทบ่ติดติดต่อได้ราศีแบตเตอรี่ครับ